กราบสวัสดีสวีดัสเพื่อนๆทุกคนนะครับ อันนี้ยามบ่ายครับ ยามบ่าย พักผ่อนครับ อยู่เตาถ่านเหมือนเดิมครับ แต่รอบบ่ายนี้ จะมาอัดคลิปเกี่ยวกับ วิถีชาวบ้านแบบ ปลูกผักพืชผักสวนครัวครับ คิดว่ามันก็น่าสนใจครับ เพราะว่าการปลูกผักพืชผักสวนครัวครับ ไว้ทานเองมันก็ประหยัดเงินครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจ ไม่ค่อยดีครับ ที่บ้านก็ปลูกไว้หลายอย่างครับ มีมะนาว มีผักบุ้ง ครับผม มีมะนาวอยู่ 30 ต้น มีผักบุ้ง ผักคะน้าครับ เป็นแปลงผัก ครับผม มะนาวก็ ลูกดกครับตอนนี้ ลูกดกๆทั้งนั้น นี่ครับ ลูกใหญ่ครับ มะนาวครับ มี 30 ต้นครับ ปลูกในกระถาง ปลูกในกระถางปูนซีเมนต์ครับ รดน้ำทุกเย็น ใส่ปุ๋ยขี้วัว ครับผม ธรรมชาติ ตอนนี้อากาศร้อนดีครับวันนี้ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยว เย็น คนจะเป็นไข้แล้วครับ ตำลึงก็มีครับ พืชผักสวนครัวไม่ต้องซื้อ ตำลึงก็มีครับ ปลูกไว้ทานครับ ไม่ต้องซื้อ มะนาวดกทุกต้นครับ ต้นเล็กต้นน้อย มีลูกนั้นครับ กินไม่ทันเลย <laughs> ครับผม วิถีชาวบ้านครับ เริ่มมีลมครับ เริ่มมีลม เริ่มเย็นสบายครับผม ทำไปเรื่อยๆครับ พักจากดับไม้ก็พักผ่อนสักพัก ปกติผมวิ่งปีกไม้กันครับ รายการปีกไม้ไม่ค่อยมีก็มาดับ ออกถ่าน ออกถ่านเสร็จก็ยามเย็นก็ รดน้ำต้นไม้ ต้นมะนาว ต้น พืชผักสวนครัวครับผม พอได้มีไว้กินไว้ใช้ นี่ครับ วิวสวยครับ อากาศดี นี่ครับ พืชผักสวนครัวทั้งนั้นครับ มะนาว 30 กว่าต้น ปลูกในกระถางปูนซีเมนต์ครับ ติดดี ติดดีครับ ใช้ปุ๋ยขี้วัว ครับผม พริกก็มีครับ มีครบ มีหลายอย่าง พอได้ประหยัดงบประมาณ ช่วงมะนาวแพงก็ดีไปครับไม่ต้องซื้อ มีเยอะ พอมีเยอะบางทีก็ได้ขายครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองทำดูนะครับ เศรษฐกิจพอเพียง ครับผมตามแบบในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ พ่อหลวงเราเคยสอนไว้ อยู่แบบพอเพียงครับแล้วชีวิตจะดี ครับผม ถ้าท่านเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ แล้วผมจะทำคลิปลง เรื่อยๆครับ ยังมีหลายอย่างครับ มีเลี้ยงไก่ ตัดยางกรีดยางนะครับ แล้วจะพาไปท่องเที่ยว นะครับ ในชุมชน มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ที่สวยงาม เดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ดูนะครับ เผื่อเพื่อนมาที่นครศรีธรรมราชจะได้มาเที่ยวกันมั่ง นะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย <chuckles>